การทำเกษตรแบบอินทรีย์หัวใจสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของดินนะคะเราจะต้องรู้จักรักษาช่วยให้ดินของเราเนี่ยปลูกผักและเจริญเติบโตได้ดีให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์สัตว์แล้วก็พืชที่อยู่ในดินนี้จะได้มีชีวิตอยู่ได้แล้วตัวเราเองก็จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของดินนะคะ เมื่อก่อนนี้มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพ่อแม่ก็มีอายุเยอะแล้วเราก็มีความตั้งใจที่จะมาดูแลพ่อแม่ พ่อแม่เขาก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะคะแล้วก็กลับมาอยู่บ้านพี่ก็เลยมีความตั้งใจว่าทำอาชีพเกษตรกรแล้วเราจะไม่ใช้สารเคมีนะคะปัจจุบันนี้มีทั้งที่ของตัวเองนี่ประมาณ4ไร่แล้วก็มีที่เช่าเขาอีกประมาณ4ไร่ค่ะรวมเป็น8ไร่ค่ะ สวนพอเพียงยั่งยืนของพี่นะคะก็จะมีพืชผักต่างๆหลายชนิดค่ะอาทิเช่นมะเขือเปราะมะเขือยาวมะเขือเทศก็ปลูกค่ะมีหลายๆอย่างค่ะ ที่บ้านนี้ก็จะมีการเลี้ยงไก่ไข่นะคะไก่ชนแล้วก็จะมีการเลี้ยงปลาค่ะเป็นปลาแรดแล้วก็ปลาดุกนะคะ ใช้สามารถเอามาบริโภคได้ค่ะในครัวเรือนของเราไม่เดือดร้อนเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้ดินที่บ้านนี่จะเป็นดินที่แข็งแข็งกระด้างขาดความอุดมสมบูรณ์เหมือนกับดินเสื่อมโทรมอะค่ะก็เลยหาความรู้ต่างๆที่จะมาปรับปรุงบำรุงดินเพื่อที่จะไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะก็เลยได้มีโอกาสได้เข้าไปเรียนรู้ในโครงการของเขาชะงุ้มนะคะโครงการพระราชดำริของในหลวงนะคะแล้วก็มีความรู้แล้วก็มาลองปฏิบัติทำใช้ค่ะตอนแรกๆก็ให้หญ้ามันขึ้นปกคลุมไปก่อนนะคะแล้วก็ไถกลบค่ะ บางทีก็ใช้ใบไผ่นะคะคลุมดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ไม่ให้มันแห้งเกินไปเนี่ยค่ะแล้วพี่ก็ค่อยๆใช้ปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพมาปรับปรุงดินในช่วงที่เราพักดินก็มีการปลูกปอเทืองเพื่อที่จะช่วยให้ดินนี้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นกับเป็นพืชปุ๋ยสดค่ะ ปัจจุบันนี้ดินที่บ้านนี่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ปลูกพืชชนิดอะไรก็ลงไปก็มีความงอกงามเจริญเติบโตได้ดีอะค่ะ ที่บ้านนี่เมื่อก่อนนี้ไม่มีไส้เดือนนะคะเดี๋ยวนี้ปรากฏว่ามีไส้เดือนเยอะแล้วค่ะไส้เดือนดินอะถ่ายลงไปนี่ปรากฏว่าเจอตัวไส้เดือนเยอะ ปีนี้พี่ได้รับโอกาสนะคะได้รับเป็นประธานของกลุ่มตามรอยพระราชานะคะก็มีหน้าที่ที่จะรับผิดชอบในส่วนที่จะไปขายในโรงพยาบาลโดยตรงเลยค่ะมีการวางแผนร่วมกันหลายๆเรื่องค่ะเรื่องความรู้ก็มีการแบ่งปันกันนะคะถ่ายทอดความรู้ให้กันช่วยเหลือกันในกลุ่มนะคะ ในช่วงที่โควิดระบาดมานะคะ ผลกระทบที่มีในกลุ่มของเราก็มีบ้างแต่ว่าน้อยนะคะค่ะเราก็ต้องพยายามปรับตัวที่จะ ใช้ชีวิตในช่วงโควิดนี้ให้ผ่านไปให้ได้นะคะ คือว่าให้อยู่อย่างพอเพียงค่ะ ใช้จ่ายรู้จักประหยัดก็จะมีชีวิตอยู่ได้นะคะ ผ่านไปได้ ใช้ชีวิต อย่างพอเพียงนะคะ เพื่อที่จะมีชีวิตที่ยั่งยืนตลอดไปค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกคนนะคะ มาช่วยกันปรับปรุงบำรุงดินนะคะ อย่าทำลายดิน อย่าเผาหน้าดินนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีดินดี เราก็ปลูกพืชผักที่ดีได้ชีวิตของเราก็มีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในท่ามกลางธรรมชาติที่ดีนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ของเราก็จะดีขึ้นสุขภาพของเราก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ